หลังคาโปร่งแสง scg shinkolite มีกี่ขนาด มีสีอะไรบ้าง แผ่นอะคริลิกหลังคาโปร่งแสง shinkolite มี 2 รุ่น ได้แก่ รุ่น Heat Cut ป้องกันความร้อน มี 4 สีให้เลือก และรุ่น Nature หรือรุ่นธรรมดา มี 4 สีเช่นกัน รุ่นกันความร้อน Heat Cut Sheet ขนาดความกว้าง 1.38 เมตร ความยาว 3 4 5 และ 6 เมตร มีให้เลือกสีสีได้แก่ สีเทา Modern Grey shinkolite n828 สีน้ำตาล Classic Brown 570 สีเขียว Noble Green 590 สีน้ำเงิน Royal Blue B703 รุ่น Nature ไม่กันความร้อน ขนาดความกว้าง 1.38 เมตร ความยาว 3 และ 6 เมตร มีสีสีได้แก่ แผ่นอะคริลิกใส DX001 สีฟ้า NB00 สีน้ำตาลอ่อน NC95 สีเทาอ่อน DX332 ติดต่อตัวแทนจำหน่าย shinkolite คุณภาพ โทร 095-515-0600 LINE @คุณภาพ